สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆ มาทำอาหารพื้นบ้าน กินแบบบ้านๆ ดีต่อสุขภาพ ปลอดสารพิษกินกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำยำผักกาดขาวใส่ไก่กินกันนะคะ เราใช้ผักกาดขาวกวางตุ้งทำนะคะ
เราจะมาเด็ดใบที่แก่ๆ หรือว่าก้านที่เราใช้ไม่ได้ออกทิ้งนะคะ เสร็จแล้วเรามาล้างน้ำออกให้สะอาดนะคะ เราตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดเราใส่ผักลงไปลวกเลยค่ะ พอสุกแล้วเราตักออกมาเลยค่ะ เอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ แช่น้ำเย็นเลยค่ะ พอเย็นแล้วเราก็เอาผักขึ้นมาบีบน้ำออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นนะคะ กะเอาพอประมาณนะคะ เวลาหั่น หั่นเสร็จแล้วเราก็จะใส่หม้อยำเลยนะคะ นี้เราจะใช้น้ำพริกยำนะคะ น้ำพริกยำสำเร็จรูปนะคะ ถุงละ 10 บาทนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ เราใส่ไปคลุกเคล้าเลยค่ะ น้ำพริกยำเนี่ยจะอร่อยมากเลยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ กินก็ใส่ไม่กินไม่ต้องใส่แล้วแต่เพื่อนๆ ชอบนะคะ ส่วนเราชอบกินนะคะ ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อยค่ะ น้ำปลาร้าสุกปรุงสำเร็จรูปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม เราเติมทีหลังได้ค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ด้วยเนื้อไก่ฉีกฝอยนะคะ เป็นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ น้ำมันหมูนะคะ กระเทียมลงไปเจียวค่ะ ผักที่ยำไว้ใส่ลงไปผัดเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ยำผักของเรานะคะ รับรองว่าอร่อยมากๆ เลยนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ ถ้าอร่อยยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเราด้วยนะคะ และถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ